ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆช่างทุกๆคนนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำการแนะนำหรือว่ารีวิวในส่วนของตัวสายเข้าหน้าม่วงนะครับผมจากที่ผมเคยทำคลิปในเรื่องของ Unlock Tool นะครับผมโปรแกรม Unlock Tool ในเรื่องของ การเข้าหน้าม่วงหรือหน้าสีนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยน Serial Number หรือ Unlock Wi-Fi นะครับ ในรุ่นที่รองรับประมาณนี้นะ นี่เขาเรียกว่าหน้าสีนะครับผมหรือว่า ช่างจะมักชอบเรียกติดปากกันว่าหน้าม่วงนั่นเองนะครับ หน้าม่วง หรือหน้าสีนั้น จะแล้วแต่ว่ารุ่นนั้นๆจะเป็นสีอะไรเห็นไหมจากที่ในคลิปที่เห็นกันนี้ก็คือมีอยู่ 4 รุ่นนะมี iPhone SE นะครับ 6s iPhone 7 แล้วก็ iPhone X เห็นไหม สีนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผมจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ สีแล้วแต่รุ่นนั้นๆจะเป็นสีอะไรนั่นเองนะครับ หลังจากที่เจอปัญหาว่าพี่ๆบางคนนะครับ ใช้ตัวโปรแกรม Unlock Tool นั้นสั่งเข้าหน้าสีหรือหน้าม่วงไม่ได้ทำให้เปลี่ยน Serial Number เพื่อ bypass Wi-Fi ไม่ได้นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของตัว เครื่องมือนะครับ ในเรื่องของการเข้าหน้าม่วงนะ ตัวนี้เดี๋ยวผมเอามือถือออกไว้ก่อนตรงนี้นะครับไว้ตรงนี้นะ ถ้าไล่เรียงจากราคานะครับไล่เรียงจากราคานะ ผมก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อน สำหรับ Magico นะครับ Magico ที่เป็นสายแบบนี้นะครับ ที่ไม่มีหน้าจอแสดงผลนะครับ ตัวนี้จะไม่สามารถที่จะสั่งเข้าหน้าม่วงผ่านตัว Windows ได้นะครับ สั่งเข้าหน้าม่วงผ่านตัว Windows ได้นะ จำเป็นจะต้องใช้บน MacBook นะครับ และสิ่งที่สำคัญไว้ก่อนนั้นนะครับ ก็คือ ทางเจ้าของ แบรนด์นะครับ เจ้าของแบรนด์เองนะเขาเคลมไว้ว่านะครับเขาเคลมไว้ว่า รองรับนะครับรองรับเฉพาะนะครับผมรองรับเฉพาะนะเดี๋ยว เห็นไหม ตัวสายตัวนี้จะรองรับเฉพาะ iPhone 7 7 Plus 8 8 Plus แล้วก็ iPhone X นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรม Unlock Tool นั้นได้กำหนดในเรื่องของตัวสายนะครับ ตัวสายหรือการเชื่อมต่อในโหมด DFU ในโหมด Diag Mode เนี่ยนะครับผม บอกไว้ว่านะครับ บอกไว้ตรงนี้นะเห็นไหม ในส่วนของตัว iPhone 7 ขึ้นไปนะครับ ใช้สายเคเบิลนะครับคือสาย Lightning ทั่วไปนะครับเห็นไหมแต่ถ้าเป็น iPhone 6s นะครับ 6s Plus เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้สาย DSC ตัวนี้นะ DSC ตัวนี้ก็คือสายตัวนี้นั่นเองนะครับ สายตัวที่อยู่ในรูปนี้ แต่สายที่อยู่ในรูปนี้ ดัน support หรือรองรับ iPhone 7 ขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อสายตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีประโยชน์นั่นเองนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่มีประโยชน์นะถ้าเราไม่มีตัว MacBook นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าตัวเครื่องนั้นเข้านะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนว่า ถ้าหากว่าตัวเครื่องนั้นเข้า DFU หรือเข้าหน้าม่วงแล้วนะครับ เข้าหน้าม่วงแล้ว ผมขอพูดเป็นว่าถ้าหากว่าสายตัวเนี้ย ตัวมือถือนั้นเข้าหน้าม่วงแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ครับ ผมสาธิตกับ iPhone 6s เครื่องนี้ให้ดูนะครับ ที่เป็นเข้าหน้าม่วงแล้ว เดี๋ยวตรงนี้นะ ผมเปิดโปรแกรม Magico ขึ้นมานะครับ ถ้าหากว่าตัวมือถือนั้นมีการเข้าหน้าม่วงแล้วจะสามารถ Connect ได้นั่นเองนะครับผม Connect ได้เห็นไหม ตัวนี้ปึ๊บ จะสามารถ read หรือว่า info ค้นหาได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าตัวเครื่องนั้นยังไม่ได้ถูกสั่งเข้าหน้าม่วงนะครับ จะมาส่งคำสั่งผ่านตัวโปรแกรมนี้ไม่ได้นะครับ ผ่านสายตัวนี้ไม่ได้นะ จำเป็นจะต้องใช้แบบนี้ครับ ในส่วนตัว Magico นะครับ นี่เลยนะผมเปิดให้ดูตรงนี้นะ นี่ครับ ต้องเป็น Magico แบบนี้นะครับ Magico Diag Tool แบบนี้นะครับ ถึงจะสั่งเข้าได้นะครับ ฟังดีๆนะ ตัวนี้ สายตัวนี้ราคาประมาณ 200-300 บาทเข้าแล้ว ถึงจะรีดข้อมูลได้ แต่ถ้าไม่ได้ถูกสั่งเข้าหน้าม่วงมา จะมาสั่งผ่านสายตัวนี้ไม่ได้ ต้องเป็นสายตัวแบบนี้ เห็นไหม สายตัวแบบนี้ครับ เห็นไหม ที่มีหน้าปัดแบบนี้นะครับ ที่มีหน้าปัดแบบนี้ มี Memory Card นะ เวลาเราซื้อเราถามคนขายด้วยว่า Memory Card ยังอยู่ไหมนะ ถ้าหากว่าเราซื้อมือสองนะครับ เจอบางกรณีคือ Memory Card หายนะครับ จำเป็นจะต้องหาโหลดไฟล์มาใส่เมม แล้วก็เอาเมมมาใส่ด้วยนะตัวนี้นะครับ ปึ๊บ ตัวสายก็จะเป็นลักษณะเหมือนกัน เป็นของแบรนด์ Magico เหมือนกันเห็นไหม นะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนนะครับสายตัวนี้ออกนะ สายตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปว่า มันจะสั่งเข้าหน้าม่วงผ่าน Windows ไม่ได้นะครับจำเป็นจะต้อง สั่งผ่าน MacBook นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรามีโปรแกรมอื่นสั่งเข้าแล้วนะครับ แต่มัน read ค่าหรือทำงานไม่ได้สามารถ ใช้สายตัวนี้มาแปลงเป็น Serial Port เพื่อเชื่อมต่อกับโปรแกรม Magico ได้นั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับที่สาย Magico Diag ตัวนี้นะครับที่มีหน้าจอนะครับ ผมเสียบสายเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ครับ มันก็จะขึ้นว่าเห็นไหม มันจะมีตัวหนังสือบอกว่าเนี่ย Auto Scan เห็นไหมตัวนี้นะครับ พร้อมที่จะสั่งเข้าหน้าม่วงนั่นเองนะ ตัวนี้ตัวหนังสือมันเล็กมากนะครับ เรามาดูตัวมือถือนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดออกจากหน้าม่วงก่อนนะ ปึ๊บมาเป็นหน้าสายนะครับ หน้าสายปั๊บนะครับ เสียบเข้ากับโปรแกรม 3U Tool ครับเพื่อดูในส่วนของตัว DFU นะ ทุกครั้งเราจำเป็นจะต้องเข้าหน้า Recovery ก่อน แล้วก็กดตามไปที่หน้า DFU นะครับ เพื่อสั่งทำงานนะ ปึ๊บนะครับDFU แล้วนะครับ ผมให้ดูตรงที่หน้าจอตัวนี้เพิ่มเติมนะ เดี๋ยวนะ ผมให้ดูตรงนี้ กล้องตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นว่า Auto Scan อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าผมเสียบสายนะ เสียบสายเข้ากับตัวมือถือนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวนะ ปั๊บนะครับ เราไม่ต้องกดที่ตัวโปรแกรมเลยนะครับ เราไม่ต้องกดเลยนะครับ มันจะทำการ auto นะครับ auto ก็คือสั่งเข้าโหมด นะครับ Purple Mode Screen เห็นไหม auto เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวนะ หลังจากนั้นตัวมือถือก็จะเข้าสู่หน้าสีหน้าม่วงเห็นไหม นะครับผมตัวนี้นะ ก็จะสามารถ read info ต่างๆ ได้สั่งปลดล็อก Wi-Fi ได้นะครับ ปลดล็อก Wi-Fi หรือเปลี่ยน serial number ตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับผม ครับ ก็คือตอนนี้เข้าสู่หน้าม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าหากว่าเรามาดูในเรื่องของตัวหน้าเว็บไซต์ของตัว Magico นะครับ เขาจะบอกว่าตัวเนี้ย รองรับนะครับในส่วนของตัว iPhone นะครับผมตั้งแต่iPhone 6 นะครับ iPhone SE นะจนถึง iPhone X นะครับ ดูไว้นะ support ถึง iPhone X นะครับ ในส่วนของตัว iPad นั้นiPad 2 3 4 นะครับ 5 6 7 นะ iPad 2 ถึง iPad 7 แล้วก็จะมี mini 1 2 3 4 Air 1 แล้วก็ Pro นะครับ Pro 12.9 ประมาณนี้นะครับ นี่เลย ครับรุ่นที่รองรับนะ ที่รุ่นที่นอกเหนือจากนี้ก็จะไม่รองรับนั่นเองนะครับ อันนี้คือตัว Magico ผ่านไปนะครับ ตัว1 Magico นะ ราคาประมาณ 2,000 นะครับผม 2,000 2,500 นะของใหม่นะครับผม แล้วก็ถ้าของมือ2เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 1,800 ถึง 2,000 บาทนะ มือหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2,500 ถึง 2,800 นั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะ Magico ผ่านไปนะครับนะผมวางไว้นะ ตัว Magico ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวiRepair แล้วกันนะ iRepair เดี๋ยวผมแนะนำตัว iRepair ก่อนเดี๋ยวหา ครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของตัว iRepair ตัวนี้นั่นเองนะครับ iRepair ตัวนี้นะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่ทำงานคล้ายๆกับ Magico เมื่อกี้นะครับผมเห็นไหมนะครับ iRepair ตัวนี้ สำคัญตรงที่สายนะครับ สายตัวนี้เราจำเป็นจะต้องใช้ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เนี่ยต้องระมัดระวัง อย่าให้สายขาด อย่าให้สายหัก อย่าให้สายงอนะครับ เก็บรักษามันดีๆนะครับ ตัว กล่องไม่ทำหน้าที่เหมือน Serial Port นะครับผมเพราะประมาณ1ฝ่ามือตัวนี้เล็กกว่ามือผมอีกนะเห็นไหม กล่องมันไม่ใหญ่มากมากนักนะครับ ในส่วนของตัวกล่อง iRepair นะครับก็จะมี พี่ๆหรือเพื่อนๆนะที่เป็นลักษณะเดียวกันก็จะมีกล่อง IP Box นะครับแล้วก็ กล่องiSoft นั่นเองนะครับ iSoft นะเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัว ข้อมูลของตัว iRepair นะครับ iRepair นะครับที่หน้าเว็บไซต์เขาก็จะบอกว่า ปึ๊บนะครับ ตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมเดี๋ยวผมเป็นภาษาจีนนะผมแปลให้ นะครับเขาก็บอกว่า iRepair นะครับเป็นรุ่น P10 ตัวนี้นะครับสามารถแก้ไขซอฟต์แวร์ตั้งแต่ iPhone 6 นะครับจนถึง iPhone X นะครับผมiPhone 6 จนถึง iPhone X นะครับ ปัจจุบันนะครับรองรับในเรื่องของ iPad นะครับ iPad mini 2 3 4 แล้วก็ Pro ด้วยนั่นเองนะครับผมไหม ครับผมตัวนี้นะครับผม ก็คือหลักๆนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับในเรื่องของการเปลี่ยน Serial Number นะเปลี่ยน Serial Number แล้วก็ยังมีในเรื่องของการปลดล็อก Wi-Fi ถ้าหากว่าเราทำการเปลี่ยนWi-Fi นะครับ IC Wi-Fi นะครับ iPhone 6s ขึ้นไปเนี่ยจำเป็นจะต้องทำการ Unlock Wi-Fi ปกติเมื่อก่อนถ้าเราไม่มีกล่องในส่วนตัวข้าวหน้าม่วงตัวนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องนะครับทำการ ยกแนนออกมาทำการ Unlock Wi-Fi นั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าเรามีกล่องตัวนี้เราก็ไม่ต้องนั่นเองนะครับผม เรามาดูในเรื่องของตัว iRepair กันบ้างนะครับ iRepair ผมปิดในเรื่องของตัว Magico ไปนะครับมาเปิดที่ตัว iRepair นะครับผม ตัวมือถือก็เหมือนเดิมครับเหมือนกันก็คือเริ่มต้นจากการ Connect หรือว่าเสียบที่หน้า Recovery นะครับกดต่อไปที่นะครับหน้า DFU นะ นี่คือหน้า DFU นะครับ ตัว กล่องหรือตัวเครื่องเนี่ยมันจะมี ช่องเสียบนะครับก็คือด้านบนเป็น Type C นะครับเพื่อเสียบสายเข้าจากคอมนะเพื่อเชื่อมต่อสายเข้ากับคอมนะครับผม ต่อมานะครับก็มีเสียงดังเนาะแล้วก็ข้างล่างนะครับก็จะเป็นการเสียบ USB ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะมาเสียบเข้ากับตัวมือถือนะครับ ไม่เสียบนะ มาดูที่ตัวโปรแกรม iRepair กันบ้างครับ ก็หน้าตาคล้ายๆกับMagico เมื่อกี้นะครับผมเห็นไหม เราเปิดขึ้นมานะครับ เรามีลักษณะแบบนี้นะครับ ปึ๊บนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเขาก็บอกว่าเชื่อมต่อแล้วเนาะเป็น Serial Port ของ CH340 นะครับผมก็กดที่ Force DFU ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมลองเทสในส่วนของการไม่เลือกรุ่นนะครับไม่เลือกรุ่นตรงนี้นะ โอเคแต่ตัวมือถือก็เข้าสู่หมวดของหน้าสีหน้าม่วงเรียบร้อยแล้วเห็นไหมสามารถทำการเปลี่ยน Serial Number นะครับปลดล็อก Wi-Fi นะครับปลดล็อก Wi-Fi ก็อยู่เมนูนี้ใกล้ๆเคียงกันเห็นไหมใกล้เคียงกับตัวMagico เมื่อกี้เลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูหน้าตาของตัวเพื่อนๆนะครับผม ครับอย่างที่บอกว่าค่ายอื่นๆนะครับที่มีลักษณะเดียวกันก็คือ IP Box นะครับ IP Box หรือiSoft นะครับก็จะมีลักษณะเป็นกล่องโลหะแบบนี้เหมือนกันนะครับก็ทำหน้าที่สั่งเข้าหน้าม่วงเพื่อปลดล็อกเหมือนกันนะครับซอฟต์แวร์คล้ายๆกันนะครับรุ่นที่รองรับก็ เหมือนกันครับผม iPad mini นะครับ iPad Pro นะครับผมiPad Gen 5 6 นะครับแล้วก็ 7 นั่นเองนะครับเห็นไหมก็คล้ายๆกันเท่าๆกันนะครับผมตัวนี้นะ มาดูต่อไปนะครับมาดูต่อไปทางค่ายของตัว JC บ้างนะครับ JC ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวค่ายที่เก่าแก่นะครับเก่าแก่ที่อัปเดตในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์อยู่ตลอดเวลานะครับผมถ้าหากว่าพี่ๆท่านใดนะครับ ที่มองหานะครับหรือว่าต้องการที่จะใช้นะครับตัวโปรแกรม เกี่ยวกับซ่อมแซมมือถือนะครับผมก็แนะนำเป็นของค่าย JC นะครับถ้ามีเงินอีกสักนิดนึงนะเพราะว่าทางค่ายของ JC เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่เก่าแก่ออกมานานแล้วก็มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ ผลิตภัณฑ์ของค่าย JC ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับมาแนะนำในวันนี้ก็จะมีนะครับ1นะครับตัว IP Box นะครับ IP Box B Box Pro นะครับตัวนี้เป็นตัวของ C3 นะผมแนะนำก่อนว่าเป็น C3 ถ้าเป็น C2 เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับจะไม่สามารถที่จะสั่งเข้าหน้าม่วงตัวนี้ได้นะครับต้องเป็นตัว C3 นะครับผม1นะครับ2นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของตัว P13 นะครับ P13 นะครับที่ตัวโปรแกรมนั้นสั่งเข้าหน้าม่วงได้นะครับตัว P13 นะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเทสให้ดูทั้ง3ตัวเลยนะที่ผมมี ตัวนี้เป็น P13 นะครับ ต่อมาครับล่าสุดที่ออกมานะครับล่าสุดที่ออกมาก็คือเป็นตัวนี้นะครับ V1 S Pro นะครับ V1 S Pro นะครับตัวนี้นะเป็น V1 S Pro นะครับผม กดออกจากหน้าสีตัวนี้ไว้รอด้วย ตัวเครื่องก็จะมีลักษณะแบบนี้ 1S Pro นะ เราเอาตัวเครื่องออกมาเลยแล้วกันนะ วางเรียงเลย ครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะว่าถ้าหากว่าเราใช้นะครับ ตัวกล่องพวกนี้นะครับมันจะมีสายนะครับสาย Diag Mode เนี่ยเฉพาะมาเห็นไหมตัวนี้นะ ของทางค่าย JC เขานะครับเหมือนกันทุกกล่องก็จะมีให้เหมือนกันเห็นไหม เรามาดูน้องเล็กสุดก่อนแล้วกันนะครับ ให้เป็น ตัว B-Box Pro นะครับเป็นรุ่น C3 นะตัวนี้เป็น C3 นะครับตัวนี้จะราคาประมาณ 2,000 ถ้ามือหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ 2,500 2,800 ถึง 3,000 เลยนะครับตัวนี้นะของค่าย JC นะครับ โหมดการเชื่อมต่อก็จะเป็นในเรื่องของตัว สาย Lightning นะสาย Lightning นะครับตัวนี้นะผมให้ดูก่อนปึ๊บนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จนะครับก็จำเป็นจะต้องมาเชื่อมต่อกับตัวโปรแกรม JC นะครับโปรแกรม JC นะiRepair ผมปิดไปเลยนะครับผม นี่คือโปรแกรมของ JC นะครับ JC ปึ๊บนะครับผมก็จะมา Connect ที่ตรงนี้นะครับปึ๊บเลือกพอร์ตเป็น Box Pro ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองสั่งเข้าในเรื่องของตัวiPhone 6s เหมือนเดิมนะครับ iPhone 6s เหมือนเดิมเดี๋ยวผมสั่งเข้าทุกครั้งนะครับจำเป็นจะต้องสั่งเข้า DFU ก่อนนะ ปึ๊บนะครับเหมือนเดิมนะครับโปรแกรมที่ใช้ควบคู่ก็คือ 3U2 นะDFU แล้วปุ๊บนะครับเราก็ทำการ Connect เข้ากับตัว JC นะครับผมปุ๊บเห็นไหมหน้าจอหน้าปัดมันก็จะขึ้นว่าพร้อมทำงานเห็นไหมพร้อมทำงานเห็นไหม ได้ไหมครับ เป็นแสงนะ Ready นะครับเรามาดูที่ตัวโปรแกรม JC นะผมก็กด Connect นะครับปั๊บไหนออนไลน์ DFU นะครับจะแจ้งว่าเป็นรุ่นอะไรอัตโนมัติเลยนะครับเราเอาเมาส์ไปชี้ปุ๊บจะบอกว่าเข้า Purple Mode นะ คลิกไปได้เลยครับ เห็นไหมตัวโปรแกรมก็บอกว่าตัวนี้ทำงานกำลังทำงานนะจะสั่งเข้าแล้วนะครับผม นี่นะครับ พอมันสั่งเข้าหน้าม่วงเสร็จเรียบร้อยเห็นไหม มันก็จะบอกว่าตรงนี้ที่หน้าปัดตรงนี้นะว่าเป็น Purple Mode เห็นไหม ตรงนี้นะ Purple Mode นะครับ ก็เราสามารถสั่ง Quick Info ได้นะ ตัวนี้เห็นไหม ก็สามารถสั่งนะครับ ปลดล็อก Wi-Fi นะครับ แล้วก็ฟิกเรื่องของเสียงนะครับ ถ้าเครื่องญี่ปุ่นเนี่ยมันจะปิดในเรื่องของเสียงกล้องไว้นะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่า โปรแกรมของทางค่าย JC เนี่ยค่อนข้างที่จะนะครับอัปเดตนะครับ อัปเดตมา บ่อยๆทำให้รองรับในการทำงานในเรื่องของหลายๆรุ่นนะครับ ถ้าเป็น iPhone นะครับผมประมาณนี้เลยเห็นไหม iPhone นะครับ จนถึง ที่สามารถเข้าได้นะ ผมก็ยังว่าเป็น iPhone X นะ แล้วก็ iPad นะครับผม iPad เนาะ ในเรื่องของตัวนี้นะครับ มาดูต่อไปนะครับ มาดูตัวต่อไปของตัว ค่าย JC กันบ้างนะครับผมค่าย JC กันบ้างผมถอดตัว D-Box Pro ออกนะผมถอดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว P13 นะครับ ที่เป็น บล็อกหรือกล่อง P13 นะครับ P13 ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะครับ สามารถใช้เขียนแนนนะครับ iPhone 8 ขึ้นไปได้นะครับ จนถึง iPhone 13 นั่นเองนะครับ เขียนแนนนะ ก็พอร์ตการเชื่อมต่อก็จะเป็นในเรื่องของตัวนี้ครับผม Type C นะครับผม แล้วก็ตามด้วยสายตัวนี้เหมือนเดิมนะที่บอกไป และตรงนี้ก็ยังคงนะครับจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อเข้ากับตัวโปรแกรม JC นะครับ กับคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ นะครับผมตัวนี้นะครับการกด refresh นะเชื่อมต่อ P13 ตัวมือถือก็เหมือนเดิมนะครับ เข้า DFU นะ เข้า DFU ปุ๊บนะครับ มาเชื่อมต่อกับตัวโปรแกรม JC นะครับ กด Connect นะครับผมเห็นไหม ตัวกล่องนะครับก็จะบอกว่านี้ เดี๋ยวดูก่อนเห็นไหม Purple Mode Online Purple Mode Online นะครับเราก็คลิกสั่งเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่เราสั่งเมื่อกี้เลยนะครับ ตัวโปรแกรมนั้นก็จะสั่งผ่านกล่องเนี่ยให้ตัวมือถือเนี่ยเข้าสู่ Diag Mode นั่นเองนะครับหรือหน้าสีนะเห็นไหม เดี๋ยวเราดูนะ เข้าเรียบร้อยเห็นไหม อย่างที่ผมบอกไปว่า จุดประสงค์ของการเข้าหน้าม่วงของเรานะครับก็คือต้องการที่จะ unlock Wi-Fi หรือเขียนค่าต่างๆพวกนี้นะครับสามารถปรับแต่งค่าต่างๆพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ทั้ง serial number เพื่อเปลี่ยนเพื่อให้รองรับกับการ bypass Wi-Fi นั่นเองนะครับแล้วก็เปลี่ยนประเทศอะไรพวกนี้เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับในเรื่องของ iPhone ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับข้อดีก็คือเขียนแนนได้ด้วยนะครับเขียนแนนได้ด้วยสั่งเข้าหน้าม่วงได้ด้วยนะครับค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ 8,500 นะครับ 8,500 นะครับผม ตอนนี้ผมกด exit นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวไฮไลท์นะครับที่ออกมานะครับที่ออกมาถือว่า ค่าตัวก็แพงอยู่นะค่าตัวก็แพงอยู่แต่ถามว่า ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับโดยที่เราไม่ต้องทำการ connect ผ่านคอมพิวเตอร์แล้วนะ ไม่ต้อง connect ผ่านคอมพิวเตอร์ไม่ต้อง connect ผ่านตัวโปรแกรม JC ตรงนี้แล้วนะครับก็มาดูที่ตรงนี้เลยนะครับ ผมเก็บออกไปนะครับ ก็คือตัวโปรแกรม หรือที่เรียกว่า V1S Pro ตัวนี้นะ V1S Pro ตัวนี้นะครับเดี๋ยวขยับให้ นะ ตัว V1S Pro เนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็นแท็บเล็ตตัวหนึ่งนะครับแท็บเล็ตตัวหนึ่งที่ จะมาแทนที่กับตัวโปรแกรมที่เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ทำงานผ่านคลาวด์หรือว่า Wi-Fi นะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi นะกดไปที่ Purple Mode นะครับผมตัวนี้มือถือนะครับ Detect อยู่ที่ Recovery Mode นะครับเราก็ทำการ Detect เข้าสู่หน้า DFU นะครับผม นะครับตัว V1X ก็จะบอกว่า detect นะครับ DFU แล้วนะครับเราก็จิ้มไปเลยในนี้เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับจิ้มไปได้เลยนะครับ ข้อดีของ V1S Pro นะครับก็คือสามารถทำงานเกี่ยวกับสล็อตนะครับเกี่ยวกับการสแกนใบหน้านะครับแบตเตอรี่นะครับหรือแม้แต่การเขียน NAND เนี่ยก็จะ ซื้อสล็อตเพิ่มมาเสียบจากตรงนี้นะครับสามารถทำงานได้หลากหลายนะครับตัวนี้เห็นไหม จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมให้ดูตัวนี้ก่อนนะ เห็นไหม ก็จะบอกว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับตัวนี้เป็น Wi-Fi Lock เห็นไหมมันสามารถ modify นะครับเขียนค่าต่างๆได้เห็นไหมผ่านตัวโปรแกรมตัวนี้เลยนะครับ ผมตัวนี้ แล้วก็กด exit เดี๋ยวให้ดูอีกสักตัวหนึ่งนะครับให้ดูอีกสักตัวหนึ่งก็คือ เป็น iPhone 7 เครื่องนี้แล้วกันนะ เสียบสายเข้าไป iPhone 7 นะ Recovery Mode ก็สั่งเข้า DFU นะครับผม ก็ Detect DFU เรียบร้อยเห็นไหม เราก็สามารถนะครับผมสั่งเข้านะครับPurple Mode ได้เลยนะครับ เห็นไหมตัวมือถือจะเข้าสู่หน้าม่วงหรือหน้าสีเรียบร้อยนะครับขึ้นมาเรียบร้อยเห็นไหมครับก็สามารถ modify ต่างๆได้เหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปนะเห็นไหม modify ได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับเข้านะครับเข้า Purple Mode นะ ในส่วนของตัว DFU เนี่ยสามารถทำงานได้หลากV1S Pro เนี่ยทำงานได้หลากหลายตามนี้เลยนะครับเห็นไหม ตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่าค่ายนี้เขาจะอัปเดตเรื่อยๆทำให้ผมเลยต้องซื้อในส่วนตัวค่ายนี้มาใช้นั่นเองนะครับ มาสรุปกันอีกทีนึงนะครับอุปกรณ์ที่เครื่องมือที่รองรับนะครับในเรื่องของการ เข้านะครับ หน้าม่วงหรือหน้าสายนะครับสำหรับเครื่องมือถือเพื่อที่จะให้รองรับ เปลี่ยน Serial Number เพื่อให้รองรับกับการ bypass นะครับ bypass Wi-Fi นั่นเองนะครับผมก็จะมีในเรื่องของ Magico นะครับ Magico นะครับแล้วก็ iRepair นะครับ iRepair นะแล้วก็B-Box Pro นะครับ สามตัวเล็กเนี่ยราคาหลักพันนะหลักพันก็คือประมาณพันปลายๆ 2,000 3,000นะครับไม่เกิน 4,000นะครับไม่เกิน 4,000 มือ 2 ก็หาได้จากกลุ่มขายสินค้ามือ 2 ของผมเช่นกันนะครับเกี่ยวกับเครื่องมือช่างซ่อมมือถือนะครับเป็นกลุ่มนี้เนาะครับถ้าจะอัปเดตขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็นในส่วนตัว 2 ตัวนี้นะครับที่แนะนำไปนะที่ท่านใดที่ขาดเหลือโปรแกรมตัวไหนหรือเครื่องมือตัวไหนก็ทัก inbox เข้ามาสอบถามผมได้นะผมมี ช่องทางการจำหน่ายนะครับในเรื่องของตัว อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือนะครับ เกี่ยวกับช่างซ่อมมือถืออยู่นะครับ ผมก็คือตรงนี้นะ ครับ พี่ก็สามารถนะครับเข้าไปเลือกชมเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ จากหน้าเว็บไซต์ของผมได้เลยนะครับ มีหลากหลายให้เลือก ซื้อเลือกใช้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็จะหามาเติมเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับช่างซ่อมมือถือนะครับ ยังไงก็ขอให้ซ่อมมือถือให้สนุกนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ